รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 3081 คุณพี่หนังชามัวธรรมชาติฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่ง 7 นิ้วขออภัย ขอวัดด้านข้างนะ 7 นิ้ว ความสูง 7 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ 4.2 นิ้วค่ะนะคะ ความสูง 7 นิ้วคือด้านข้าง ตรงกลางตรงนี้เดาว่าเป็น 7 นิ้วครึ่ง เพราะว่ามันโค้งขึ้นนิดนึง โค้งขึ้นแบบนี้นะคะ ช่องใช้งานจะคล้ายๆตัว HN เลย ผ้าซับในตัวนี้จะเป็นงานผ้าทอสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือน้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบาเลย ช่องล้วงด้านหน้า 1 ช่องที่ 2 เป็นงานผ้าทอลายแบรนด์ สีแดงสด pocket ค่ะ pocket ถุงซิป ถุงซิป และซิปพนังหลังนะคะ ถุงซิปตัวนี้จะแปะอยู่ที่ด้านหลังสุดนะคะ แปะอยู่ที่ด้านหลังสุดของตัวกระเป๋า ใบนี้คือจุเวอร์วัง ร่มพับสั้น กระเป๋าตังยาว กล่องแว่นนะคะ ของใช้จุกจิกจิปาถะทุกสิ่งคือใส่ลงไปได้ทั้งหมดที่ว่ามานี้ รูดซิปได้ลื่นไม่ติดขัดไม่สะดุด ช่องด้านหน้าตรงนี้ใส่ของเพิ่มเติมได้อีกค่ะคุณพี่ 1,890 บาท สายสะพายเป็นงานสายปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนค่ะคุณพี่ ตัวนี้คือตัวเลื่อน คุณพี่ท่านใดที่แบบว่าไม่ชอบหัวเข็มขัดก็เอาตัวนี้ไป ตัวนี้ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคะนะคุณพี่ 1,890 บาท งานหนังชามัวธรรมชาติค่ะสำหรับตัวนี้ 3081 รหัส 3081 ค่ะ คุณพี่สีที่ 1 ค่ะ คือสีแทนนะคะ สีแทน สีที่ 2 ค่ะ คุณพี่สีดำนะคะ สีดำ ถัดไปค่ะ สีสุดท้ายคือสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวจริงจะเห็นชัดเลยว่าเป็นประกายน้ำตาลเนาะ